ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
นั่นแกจะไปไหนบุรพาแกจะไปไหนฮะ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นกับพี่แกเลย
บุรพา
ไปบุรพา กลับมาก่อนลูกบุรพา
คุณลุงคะบุรพาไปทางไหนคะ
ไปทางเนี้ยลูก
บุรพา บุรพาคุณจะทำอะไรอ่ะ บุรพา บุรพา คุณอย่างเงียบแบบนี้สิ คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ผมไม่ได้เข้าใจอะไรผิดหรอกทิชา ผมรู้ว่าคุณกับเขาเนี่ย ไม่ได้มีอะไรกัน เพียงแต่ว่า เวลาที่ผมเห็นคุณอยู่กับเขา มันเหมาะสมกันดีอะ ไม่เห็นเหมือนเวลาที่คุณต้องมาอยู่กับผมเลย
ในเวลานี้คุณยังมีจิตใจมาคิดเรื่องแบบนี้อีกเหรอบุรพา แทนที่คุณจะเข้าไปเยี่ยมเขาอ่ะคุณกลับหนีออกมาด้วยปัญหาแบบเนี้ย คนที่คุณพามาแล้วทิ้งไว้หน้าห้องอ่ะ นั่นคือพ่อของคุณหรือเปล่า แล้วตำรวจที่นอนเจ็บอยู่อ่ะ เขาเป็นพี่ชายของคุณหรือเปล่าบุรพา
แล้วคุณจะโกรธผมทำไมอ่ะ
ฉันต่างหากที่ควรถามว่าคุณยิงเขาทำไม
คุณรู้เหรอ ทิชา
ใช่ฉันรู้ แล้วฉันก็เจ็บปวดมากบุรพา ที่ฉันอุตส่าห์ช่วยคุณต่อสู้กับเขามาตลอดอะ แต่คุณโกหกฉัน คุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดเลยบุรพา คุณทำงานให้กับพวกโจรคุณเป็นคนเลวอะ
ทิชา คือวันนั้นผมต้องทำเพราะว่า
ต้องทำของบุรพา ไม่ใช่หรอก มันเป็นแค่ข้ออ้างของคุณเท่านั้นแหละ ที่คุณจะได้ไม่รู้สึกผิดเวลาที่คุณโกหกฉันหรือว่าที่คุณทำร้ายพี่ชายของคุณ ฉันถามคุณจริงๆค่ะบุรพา ถ้าวันหนึ่งฉันเกิดขวางทางคุณขึ้นมา คุณจะทำยังไงกับฉันเหรอ คุณจะฆ่าฉันไหมอะ
ทิชา คุณกำลังเข้าใจผิดนะ
ไม่บุรพา มันเป็นยังไงอะคุณตอบฉันมาสิว่ามันเป็นยังไงอะ
ทิชา เราไม่ควรพูดอะไรตอนนี้นะ
แต่คุณต้องตอบฉัน คุณต้องตอบฉันถึงแม้ว่าคุณจะโกหกอีกครั้งฉันก็จะฟัง
ทิชา ไอ้สารเลว ไอ้ขี้คุกคนเนี้ย มันไม่คู่ควรกับคุณมาตั้งแต่ต้นแล้ว ผมไม่มีอะไรจะบอกคุณหรอก นอกจากผมขอโทษ แล้วผมก็บอกคุณไม่ได้ว่าทำไมผมต้องยิงเขาวันนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมบอกคุณได้เนี่ย คือผม ไม่เคยคิดจะโกหกคุณเลย มันไม่เคยมีนกตอนนั้นหรอกทิชา ผมไม่มีอนาคตอะไรให้คุณ ผมมีแต่ความฝันลมๆแล้งๆให้คุณ ผมขอโทษนะ
ขอโทษที่ฉันคงทำได้เพียงเท่านี้ ขอโทษจริงๆที่ทั้งหมดใจที่มี มันยังไม่ได้พอให้เธอรัก ถึงแม้ว่าฉันจะมีแค่เธอเสมอ
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตายห่างกันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดีอย่างวันนั้นทิ้งกันอีกทีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม อยากให้ซึ้งให้คนมันตื้นตันบอกกับฉันสักคำให้ชื่นใจจากวันนี้จนวันสุดท้ายจะไม่ย้อนคืนมาอีกเลย ทางใครก็ทางมัน